เกมเริ่มครับเจ้าถิ่นประจวบในชุดสีส้มล้วนเลยนะครับเขียนเริ่มเกมก่อนขณะที่เทโรทีมเยือนในชุดสีขาวล้วนครับ ดูครับ90 นาทีหลังจากนี้ครับทีมใดจะเก็บชัยชนะได้ ดานิโลบังบอลแล้วก็ออกข้างไปครับ ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเกมแรกเลยนะครับในฤดูกาลนี้ครับสำหรับดานิโลกองหน้าจากโปลิศเทโร ด้วยความที่บาโบมาแลนดี้ยังมีการบาดเจ็บนะครับก็เลยเป็นโอกาสของดานิโลในวันนี้ ย้อนคืนไปตรงนี้เกือบจะสั้นติดบล็อกด้วยแล้วครับแล้วจังหวะ2ต่อมาได้โมงด้วยวูกุนยองชนเสาครับแล้วซ้ำอีกทีนึงยังไม่ได้ครับโอ้โห ความผิดพลาดของเกมรับประจวบเกือบถึงขั้นเสียประตูครับ
โอ้โห ไม่ทันถึง1นาทีครับ เกือบพลาดเองนะครับ โอ้พีทีประจวบจังหวะขึ้นบอล พลาดของเป็นณัฐพลครับ ขออภัยณัฐพลคืนมาแล้วนี้อุเบาเกินไปนะครับ ต้องชมความขยันของเดอร์นี่ด้วยนะที่วิ่งไปที่จังหวะที่จะเคลียร์ของเดโต้ครับ บอลไปเตะอัดแล้วก็โอ้โหบูกุนยองนี่หม่งไปชนคานนะครับ
ครับดานิโลคนเดียวดานิโลแต่งเข้าขวาได้แล้วยกไปเสาไกลจะให้กับเดนี่ครับ ยังถึงอยู่ครับ เอกชัยเปิดเข้ามาได้โมงด้วยวูกุนยองเรียบร้อย1-0ครับโอ้โหเปิดแม่นยำมากๆครับเอกชัยสำเร็จแล้วก็เป็นวูกุนยองครับโขกเต็มๆศีรษะให้กับทางเทโรออกนำ1-0
ดูครับต้องชมจังหวะนี้ก่อนครับบอลโต้กลับเร็วมาของดานิโลอาเวส แล้วเปิดชิปมานะครับเลยมาตรงนี้จังหวะมงมาของอดิศักดิ์ หานเทศครับ ไม่ดีนะครับแล้วสุดท้ายเนี่ย บอลเนี่ยเดอร์นี่ครับคืนกลับมาให้ที่เอกชัยสำเร็จแล้วเปิดคอสเข้าไปครับแล้วเทคตัวขึ้นโหม่งครับ2คนนี้เอาไม่อยู่นะครับเข้าไปตรงกลางครับดูครับสอดเข้าไปตรงกลางบูคุจองครับโหม่งลูกนี้
ยังชิงโมงกันอยู่ครับ เลลี่อัปโบมันมัวแต่มองคนครับเสียบอลไปโดนแย่งจากเท้าโรซ่าติดเครื่องมาทางขวามีคาราบูเอแล้วจ่ายไปถึงลอเซนนี่คาราบูเอแปด้วยสารเรียบร้อยครับ1-1ครับนาทีที่30ครับความผิดพลาดของเลลี่อัปโบครับไปเสียบอลกลางทาง
โอ้โหเอาจนได้ครับเจ้าถิ่นพีทีประจวบ FC ครับ ดูอีกครั้งครับนี่ครับ เป็นจังหวะที่ไปจับบอลช้านะครับของเลซี่โบแล้วดูโรซ่าครับ เลือกซ้ายขวาก็ได้นะครับว่ามีตัวเติมมาจากกรีกก็มีมอริโยก็มีแต่ว่าด้านขวานี่ตัวโล่งๆคนเดียวก็คือคาราโบเอครับเลือกให้แล้วก็แปะด้วยเท้าซ้ายครับลูกนี้
ประสิทธิ์ครับ โจโจจ้องข้ามหลอกเป็นจักริดลาบตระกูลวิ่งมาปั่นลูกนี้ บอลข้ามกำแพงมาสวยเลยนะครับแต่ว่าไม่เข้ากรอบครับ
ดูครับประสิทธิ์จันทุมหลอกไปแล้วก็พยายามปั่นนะครับ
สรวิทย์ตักโด่งๆมาให้กับสัญชัยเอาแล้วครับเอาบอลลงสวยแล้วจะเข้าเขตโทษได้ด้วยถึงสุดเส้นหลังจังหวะสุดท้ายไม่ได้เปิดครับ แต่ว่าเคลียร์มาตรงนี้ไม่ดีของเพชรรัตน์แล้วครับเข้ามาตรงกลางดานิโลพลิกแล้วปั่นด้วยขวาโอ้โหสุดสวยครับ2-1ครับเทโรออกนำครับลูกยิงของดานิโลเวส
โอ้โหทำประตู แรกของตัวเองให้กับโปลิศเทโร FC ได้สำเร็จนะครับดูอีกครั้งครับบอลยาวมาของ เทโรครับ มาด้านซ้ายแล้วพาบอลขึ้นมาจังหวะนี้ จังหวะเคลียร์เนี่ยนะครับไม่ดีเอง ของเพชรรัตน์นะครับเปิดมา ไปติดนะครับ เดอร์นี่แล้วก็ส่งมาให้ที่ไดโรอเวสครับ จับหนึ่งจังหวะแล้วก็ ปั่นด้วยเท้าขวานะครับ สุดสวยเลยครับบอลเซฟเลยครับ ติดเดโต้2-1ครับโปลิศเทโร FC นำประจวบอีกครั้งนะครับ
คราวนี้ครบครับ
ไม่ยอมทำอะไรครับ
<laughs> จบ ครับผมจบครึ่งแรกครับเบิร์นออกมาทางซ้ายทันไหมครับทันด้วยครับเอาครับซามูเอลโรซ่ามองในกรอบเขตโทษมี2คนแล้วเปิดมานี่ติดอยู่ที่เฉลิมศักดิ์แต่ว่าเทโรพยายามจะเคลียร์มีล้มลงไปผู้ตัดสินไม่ได้ว่าอะไรครับ จากภาพนะครับพยายามจะดูว่าใครถึงบอลก่อนครับ โอ้ถือว่าใช้เวลาไม่นานเหมือนกันนะครับผู้ตัดสินคุณนิวัฒน์ ดูนะครับ ว่าจะ พิจารณาเคสนี้ยังไงครับ ต้องดูการวาดมือของแกนี่ เข้มแข็งมากครับ เส้นเลือดขึ้นเลยแล้วก็ให้จุดโทษกับทางประจวบครับ
จุดโทษครับ
นี่ครับก็จากภาพที่เราเห็นนะครับเหมือนซามูเอลโรซ่าจะ ชิงถึงบอลก่อนนิดเดียวนะครับ สัญญาณมาแล้วครับ ซามูเอลโรซ่าวิ่งเข้ามากดลูกนี้ยิงออกเองครับโอ้โหซามูเอลโรซ่าครับ ไม่ตรงกรอบครับลูกยิงจุดโทษ
โอ้โหดีครับแปลูกนี้ สิทธิชัยนี่ไปถูกทางด้วยนะครับแต่ว่าลูกยิงของสเวโรซ่านี้ออกไปเองครับไม่สามารถตีเสมอได้ครับ PT ประจวบ FC ครับโอ้โหดูครับแฟนบอลเซ็งเลยครับ
เอาละครับเทโรให้มาที่ว่างสวยเลยครับ เศรษฐวุฒิในกรอบมีเพื่อนรออยู่2คนแต่เปิดมาตรงนี้ <laughs> น่าจะเป็นผู้เล่นของประจวบที่สกัดเอาไว้ได้ครับ เหลือโควต้าอีกครั้งเดียวครับสำหรับเทโรแต่ว่าเปลี่ยนได้2คน เจนพบเปิดได้มงนี่แล้วเข้าเลยครับโอ้โห ลูกมงของแดนนี่ครับ แพทริกเดโต้เหมือนจะรับได้ทีแรกแต่ว่าสุดท้ายก็หลุดเข้าประตูไปครับ3-1ครับเทโรออกนำ
โอ้โห ฝังเจ้าบ้านเลยนะครับโปลิศเทโร FC จากลูกเตะมุมครับไปพลาดเองครับ ดูอีกครั้งนะครับลูกเตะมุมเจนพบเปิดมาแล้วเทคตัวมงบอลตกพื้นนี่ครับพยายามที่จะปัดครับ โอ้แต่ปัดไม่ออกครับไปติด เดโต้นี่ครับปัดไม่ออกแล้วบอลมันชนขาแล้วก็ไปชนเสาแล้ว
ตอนนี้ทิ้งเศรษฐวุฒิไว้อยู่ข้างบนคนเดียวแล้วครับ ซามูเอลโรซาเข้าขวาแล้วยิงลูกนี้มีฉลับและได้โมงซับต่อที่เอาแล้วครับได้มา2-3ครับนาทีที่83จากณัฐวุฒิสุขสุ่มครับ
เอาจนได้ครับPT Prachuap FC ยังได้ลุ้นต่อแล้วครับโอกาสลุ้นตีเสมอนะครับแต่ว่าดูอีกครั้งครับจังหวะบอลของเจ้าถิ่นครับจากด้านซ้ายครับ ตรงนี้ จังไหลมานี่เป็นณัฐพลมาลาพันธ์หรือเปล่าครับเป็นโรซ่าครับที่เปิดมาตรงนี้แล้วไปชันแลบนะครับ อัปโบรแล้วสุดท้ายเนี่ยมาเข้าทาง ณัฐวุฒิสุขสุ่มตัวสำรองครับเอาแล้วมาอีกชุดเลยครับตอนนี้
คึกเลยครับตอนนี้ของประจวบแล้วสกัดออกหลังด้วยครับเป็นลูกเตะมุมจากกริด ด้วยขวาตรงนี้ หลอกยิงเลยครับแต่ว่าบอลข้ามคานออกไป ประจวบไม่สนครับจะเหลืองจะแดงตอนนี้ขอบอลมาให้เล่นให้เร็วที่สุดแล้วเปิดเข้ามาได้มองกดลงพื้นโอ้โหไม่ตรงกรอบครับลูกของจักริดลาภตระกูล
โอ้โห มงได้ดีแล้วครับแล้วคาราเว่พยายามหม่งกดลงพื้นแต่สุดท้ายบอลไม่ตรงกรอบครับดูครับคาราเว่เปิดมาเลยแนวรับของเทโรหมดเลยแล้วจะกิดเทคตัวขึ้นมงพยายามกดลงพื้นครับแต่บอลไม่ตรงกรอบ
คนเดียวแล้วโอ้โหเข้ากลางมาสวยให้กับณัฐวุฒิมูลสุวรรณณัฐวุฒิไม่มีใครตามให้มาที่เศรษฐวุฒิออกมาทางขวาสรวิทย์ย้อนคืนมาแล้วกดลูกนี้โอ้โห
อ้าว โอ้โห
ฝังเลยครับ4-2ครับแม่ลูกยิงเต็มข้อตรงนี้ครับ
ชุมพลบัวงามครับตัวสำรองครับ แฟนบอลเซ็งเลยครับโอ้โหแฟนบอลต่อพิฆาตกลับบ้านแล้วครับไม่ไหวแล้วครับ โค้ชโจแก้แล้วแก้อีกไม่รู้จะแก้ไงนะครับเวลาที่เหลือตอนนี้พุทธิเทโรครับหนีไปเป็น4-2ครับ ดูครับจังหวะเล่นสั้นๆกันครับเศรษฐวุฒิณัฐวุฒิ มาที่เศรษฐวุฒิไหลมาครับลูกนี้สรวิทย์แตะคืนมาแล้วชุมพลบัวงามครับวิ่งมากดด้วยเท้าขวาเลยครับแล้วเดโต้หมดเซฟเลยครับตุงตะข่ายเช็ดคานลงพื้นครับตุงตะข่ายไปเลยครับ4-2ครับ
4คนที่เติมขึ้นมาของเทโรครับมีส่วนร่วมกันหมดเลย แต่ว่าไอซาคอนนี่ยังคุมพื้นที่ได้ดีมงมาแล้วโดนอัดตรงนี้ผู้ตัดสินไม่ได้ว่าอะไรครับคอนไดฮีล้มลงไปเองแล้วจะสวนขึ้นมาของเทโรแต่ว่าผู้ตัดสินครับคุณนิวัฒน์อิสาก็เป่านกหวีดยาวหมดเวลาการแข่งขันครับโปลิศเทโรครับบุกมาเก็บ3คะแนนด้วยการเอาชนะพีทีประจวบได้4-2ครับ